เมื่อเกมเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้อย่าง Life After และ Resident Evil ได้มีการร่วมกันในการจัดกิจกรรม Resident Evil X Life After ครับ ซึ่งเป็นการนำเอาฉากของสถานีตำรวจ RPD เข้ามาใส่ในเกม Life After แล้วก็มีการต่อสู้กับอาวุธชีวภาพมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Mr. X และอาวุธชีวภาพตัวอื่นๆจากซีรีส์ Resident Evil นะครับ และนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มชุด skin พิเศษสำหรับตัวละคร Leon Ada Jill Valentine และอัลเบิร์ตเวสเกอร์ด้วยนะครับ และนอกจากนี้เว็บไซต์ Codashop นั้นยังเป็นอีกหนึ่งผู้ให้บริการเติมเงินเกม Life After ได้ถูกกว่าและได้โปรโมชั่นพิเศษ ไม่ต้องลงทะเบียนแล้วก็มีช่องทางในการเติมเงินหลากหลายช่องทางครับ แล้วก็สะดวกปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากเลยนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรม Life After X Resident Evil แจกโค้ดไอเทม 3,000 โค้ดสำหรับคนที่เติมเกมผ่านเว็บไซต์ Codashop นะครับ ตั้งแต่ 330 เครดิตขึ้นไปนะครับ ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับไอเทมพิเศษ 3,000 รางวัลนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคมถึงวันที่ 17 ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับ โดยไอเทมโค้ดที่จะได้โดยจะเป็น Skill Point 2,000 นะครับ แล้วก็เป็น New Dollar 5,000 ด้วยนะครับ โดยเงื่อนไขในการเติมเกมนี้นะครับ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ Codashop ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง กดเลือกวิธีการตั้งค่าและคัดลอกเลขรหัส ID และเซิร์ฟเวอร์มากรอกที่เว็บไซต์ Codashop นะครับ เสร็จแล้วเลือกเติมเงินอย่างน้อย 330 เครดิตขึ้นไปนะครับ เว็บไซต์ Codashop มีช่องทางในการชำระเงินหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet และ Bit Line Pay Dolphin 7-Eleven True Money ธนาคาร Internet Banking AIS dtac TrueMove H My4G บัตรเครดิตและก็บัตรเดบิตก็ได้ โดยกรอกอีเมลทุกครั้งเพื่อให้ทีมงานสามารถส่งของรางวัลไปที่อีเมลท่านได้ แล้วเลือกกดชำระเงินนะครับ ก็กรอก SMS กดยืนยันนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ใบเสร็จแล้วก็เงินจะเข้าไปสู่ในตัวเกมทันทีเลยนะครับหลังจากที่ได้ไอเทมโค้ดมาแล้วนะครับ ให้นำโค้ดไปใส่ที่เว็บไซต์ lifeafter/giftgrab นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งคนที่เติม 3,000 ท่านแรกนะครับ ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับรางวัลแลกได้ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Life After นะครับ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ จากเหล่าซอมบี้ที่หิวโหยนะครับ โดยตัวเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนแล้วก็ชุมชนที่จะคอยปกป้องรักษาช่วยเหลือกันนะครับ ให้เอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์นี้ แล้วก็สามารถสร้างบ้าน แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีการสร้างตัวละคร แล้วก็สามารถปรับแต่งหน้าตาได้อย่างสวยงามเลยนะครับ ทั้งการปรับโครงจมูกโครงหน้าต่างๆ ให้เหมือนกับตัวละครเราเลยก็ว่าได้นะครับ โดยนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะ เกิดขึ้นใน บ้านของเราเองนะครับ ที่ถูกถล่มโดยเหล่าซอมบี้ที่บุกเข้ามานะครับ มีคนมาช่วยเราครับผม เอาละฮะ
Lucky find, huh, stranger?
โชคดีนะที่เราเจอกัน คนแปลกหน้า
If you want to live, follow me.
ไปอยากรอดก็ตามฉันมา โอเคเราลงมาแล้วครับตอนนี้ มันเป็นฉากเปิดนะครับที่เรากำลังจะต้องหนีจากเหตุการณ์เหล่าซอมบี้บุกนั่นเองนะครับ โอ้โหซอมบี้มันบุกเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ เฮลิคอปเตอร์ก็ตกนะฮะ
Watch out!
โอ้โหพังเลย แล้วเราตามเพื่อนไป ตามไปครับ เราได้ปืนมาแล้วนะครับผมนี่ ตัวเกมนี่แบบว่าเป็นระบบภาพกราฟิกที่ไหลลื่นนะแล้วก็ สามารถสู้กับซอมบี้ได้แบบนี้เลยนะครับ ว้าวโหดมาก โอเคเสร็จแล้วเราก็ จะขึ้นไปทางบันไดฝั่งนี้นะครับ เอาล่ะปีนขึ้นไป อุ้ยเราเจอคนครับอย่าขยับ
Mister, please don't shoot.
คุณอย่า หยุดอย่ายิง
Holmes, it's us. Please don't shoot.
พวกเรา เป็นพวกเดียวกัน
Mister, this is our friend Holmes we told you about.
นี่เพื่อนของเราเอง โอเค เราลงมาใต้ดินแล้วนะครับโดยตัวเกมเนี่ยก็จะมีแบบซอมบี้ที่อยู่หลายๆมุมด้วยกันนะฮะแล้วก็เรากำลังจะลงมาหาอาวุธเพิ่มเติมนะครับ โอเคถัดไปยิง เดี๋ยวผมเปลี่ยนอาวุธก่อน เรามีลูกซองฮะนี่ลูกซอง gameplay ควบคุมง่ายครับผมยิงเล็งแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ มา เรียบร้อยไป โอเค เราจะต้องมา craft ของนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบของการ craft ของที่เราสามารถนำวัตถุดิบนะครับจากหลายๆอย่างมาผสมกันเป็นปืนเป็นของได้นะครับผมซึ่ง เราจะเอาไว้ใช้งานได้ในอนาคตที่แรงขึ้นนั่นเองนะฮะตอนนี้ซอมบี้บุกเข้ามาแล้วนะครับ ซอมบี้กำลังบุกเข้ามานะครับ แต่เราต้องค่อยๆครับต้องยื้อไว้ฮะ เราซอมบี้นี่บุกเข้ามานะครับตัวเกมนี่แบบซอมบี้มาเป็นกองทัพจริงๆนะครับ โอ้โหมากันเยอะมาก บอกเลยว่าเยอะมากจริงๆ เอาเร็วเข้า เอาละครับผมโอ้โหมากันเป็นกองทัพ เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้วครับจังหวะนี้ หนีแล้วครับต้องหนีแล้ว โอเคเพนครับผม ในที่สุดเราก็เข้ามาในเมืองแล้วนะครับผมโอ้โห คนเยอะครับคนเยอะคนมากันแบบหลายคนเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเข้าไปในเมืองก่อนเพื่อที่จะเข้าไปแนะนำตัว เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปคุยกับ หัวหน้า หมู่บ้านโฮป101ก่อนนะฮะเพื่อที่จะ ลงทะเบียนว่าเราเนี่ยเป็นหนึ่งในชาวบ้านนะครับที่ อยู่ในเมือง นี้
Are you for real?
นะฮะ
How can you say that?
เรา โอเคเราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับคือเกมนี้มันเกมนี้มีระบบขับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะซึ่ง ขับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ชมวิวบรรยากาศแล้วก็เอาน้องหมาเราขึ้นมาได้ด้วยนะฮะ นี่ไง ไปครับ คือ Life After เนี่ยเป็นเกมที่แบบเน้นบรรยากาศครับเน้นภาพกราฟิกที่สวยงามแล้วก็เอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีเหมือนกับ ให้เราเก็บวัตถุดิบต่างๆที่ไปทำภารกิจได้เยอะแยะเลยนะฮะ เราก็จะไปต่อเติมบ้านกันก่อนนะครับตอนนี้ ได้เวลาไปดูบ้านใหม่ซะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านใหม่มาละบ้านใหม่ของเรา นี่เลย เปลี่ยนอาวุธก่อนฮะ หาไม้ครับ เราได้ไม้มานะฮะเกมนี้ที่ทำลายไม้ทำลายหินมาเพื่อเอาวัตถุดิบมาใช้ของผสมกันนะ นี่ครับผม นี่เลย เนี่ยมันก็จะแบบเก็บของไปเรื่อยๆใช่ไหม คือดีมากนะครับคือดีมากแบบระบบดี gameplay ดีฮะตรงนี้ อ่าฮะได้มาแล้วจ้าน้องหนู เดี๋ยวเราจุดไฟก่อนนะ เติมไฟครับ เสร็จแล้วก็เริ่มทำอาหารได้ เอาละเดี๋ยวเราต้องจุดไฟเรียบร้อยครับโอเคเราจุดไฟเรียบร้อยเราทำอาหารเลย คราฟอาหารไป10วินาที ที่เราเล่นอยู่ก็จะมีพลังงานความเหนื่อยความหิวนะครับก็นำมา โอเคหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราได้มาสร้างบ้านนะครับ นี่ครับผมก็จะมีระบบของการสร้างบ้านนะครับมีการต่อเติมบ้านมีการทำให้สามารถทำฉากใหญ่ขึ้นนะครับโดยบ้านของเราก็จะมีเลเวลระดับในการสร้างนะครับก็ถือสามารถสร้างเป็นคฤหาสน์ใหญ่ได้เลยนะฮะซึ่งถ้าเราเลเวลสูงๆไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยก็จะมีเหล่าซอมบี้ที่เราสามารถเข้าไปเก็บทรัพยากรได้นะแต่พอเรายิงนัดหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะเรียกออกมาทันทีเลยนะมันจะดังทันที การยิงหนึ่งนัดทำให้เรียกซอมบี้ออกมาครับต้องระวังให้ดีนะ โอเค เราก็ผมว่าเดี๋ยวเราต้องไปหลบในบ้านก่อน ถ้าบ้านเปิดได้ เรียบร้อยครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักนะ เราก็มาที่นี่ด้วยนะครับ เจอมิดนะเดี๋ยวเราต้องไปกันครับเนี่ย คือเขาก็จะมีกลุ่มทีมที่มาช่วยกันนะครับ อุ๊ยมีพวกศัตรูบุกเข้ามาครับเดี๋ยวผมหลบก่อน แย่ละ เพียบเลย บ้าเอ้ย เรียบร้อยครับ เราก็จะเก็บของไปเรื่อยๆครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาหาต้นไม้ก่อน เกมนี้ก็จะมีให้เราเก็บพวกวัตถุดิบอะไรเงี้ยครับไปสร้างของนะตอนนี้ผมจะไป สร้างบ้านต่อครับ แต่ตอนก่อนนี้ต้อง หาอุปกรณ์ก่อนนะ ก็จะมี quest หลัก quest รองอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวผมจะลงรถก่อนนะครับตอนนี้ เลือดเราน้อยแล้วใช่ไหมเราก็เพิ่มเลือดด้วยการใช้ผ้าพันแผลได้นะครับ เราใช้ zipline ในการ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับบอกสะดวกสบายไหม นี่ โคตรดี เราส่งกลับไป ได้ของมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไป นั่งรถตรงนี้เก็บของ เข้าไปด้านนี้ครับ เปิดประตู อ่าฮ่าได้ของมาแล้วนะครับ เนี่ยก็จะมี quest หลัก quest เสริมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะตอนนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะ ไปจัดการ ศัตรูอย่างเดียวนะครับ โอเค ภารกิจเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับผมมีภารกิจรายวันหลายๆอย่างให้ทำนะฮะ ตรวจสอบต่อครับ อ่าฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับผม และแถมช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมสำหรับแฟนๆ Resident Evil นะครับก็คือฉากต่างๆของ สายตำรวจ RPD ของเกม Resident Evil ภาคที่ 2 นั่นเองนะฮะซึ่งโอ้โหดูบรรยากาศสิครับ เหมือนเดะเลยนะครับเพลงประกอบก็มีนะฮะแล้วก็มี ตามสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะครับ ผมพาทัวร์หน่อยดีกว่า นี่ พาทัวร์ฮะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกับ ชั้น 2 นะครับผมแล้วก็เชื่อมกันนะครับตรงนี้เลยเชื่อมกัน ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมสำหรับภารกิจของการจัดการไทแรนแล้วก็มนุษย์จีนะฮะแล้วก็มีตัวละครอื่นๆของเกม Resident Evil ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีในส่วนของชุดพิเศษนะครับสำหรับการสั่งซื้อในช่วงนี้นะครับก็จะมีการสั่งซื้อชุดของ เปิดกล่องนะฮะของ จิวเลนไทน์แล้วก็จะมีอัลเบิร์ตเวสเกอร์แล้วก็จะมีชุดของลีออนในภาคที่4นะครับแล้วก็เอดาวองในชุดของภาคที่2รีเมคด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหมาเซเบรัสที่เป็น skin ด้วยนะฮะผมแล้วก็มี แน่นอนว่าจะมีชุดมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะมอเตอร์ไซค์ของลีออนนะครับผมนะ เป็น Vehicle Pack นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ RPD นะครับผม อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมการแจกของรางวัลของเว็บไซต์ Codashop ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงขอบคุณทุกท่านเข้ารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ